This isn't gonna be a snowball fight. Believe me.
ถึงเวลาลุยแล้ว พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill. Triple kill.
เยี่ยมเลย
ปลดล็อก buff อี
ฝืนรวดเร็วให้ทุกคน
พีให้ทุกคนแล้ว
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ ช่วยด้วย พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
First blood.
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ปลดล็อก buff อี พีรวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ขอของหน่อย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ไปที่ airdrop
First blood.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
Double kill.
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ปลดล็อก buff อี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว
ขอบคุณนะ
First blood.
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
Double kill.
มันจะตายแล้วเพื่อน
Triple kill.
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
First blood.
ขอบคุณนะ
Double kill.